คลิปนี้นะครับผมจะพามาชมงาน overhaul คันนี้ก็ overhaul เต็มระบบนะครับ ลูกค้าเอาขึ้นสไลด์มาทิ้งไว้ให้ผมนะ เดี๋ยวผมจัดการให้ all new ด้วยนะครับผมเดี๋ยวจัดการให้ทุกคันเลยอันนี้ ช่วงล่างเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เราจะมีการอย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้คือรอยกเครื่องซ่อมรั่วเก็บรายละเอียดให้คุณลูกค้านะครับนี่ ในใบสั่งงานก็จะเป็นแบบนี้เลย จบแน่นอนที่ AO Service จะทำงานกันแบบนี้เลย งานหน้าร้านก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปดูข้างในครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู อ่า Honda Accord ที่ช่างแมนดูแลคันนี้ เป็นไงบ้างครับ ติดเครื่องแล้วนะ เดี๋ยวผมไล่เก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวทำความสะอาดให้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผม อันนี้ลูกค้าเช็คลม นี่ลูกค้าประจำผมนะนี่ <laughs> เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางมาเช็คลมนะครับผมอันนี้ตั้งศูนย์เดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวผมดูแลอย่างดีนะครับ แล้วก็ Ford คันนี้ตรวจเช็คอยู่นะอ่าและอันนี้ตั้งศูนย์นะครับผมไปดูข้างใน มา เดี๋ยวผมจะให้ดูแคมรี่คันนี้แคมรี่คันนี้อาการเอาเรื่องเลยนะครับผมเพราะว่า balance แตกด้วยหลายอย่างอันนี้คือเห็นในน้ำมันเครื่องไหม เศษชาร์ปเศษอะไรเงี้ยเยอะมากเห็นเศษเหล็กไหมครับ แต่ผมคุยกับลูกค้าเรียบร้อยแล้วแหละสั่งซ่อมเรียบร้อยเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ แล้วก็ Accord คันนี้ Accord คันนี้ก็เอาเรื่องอีกหนักเอาการอยู่เหมือนกันครับ เดี๋ยวผมจัดการให้เดี๋ยวเราต้องคุยกับลูกค้าให้ละเอียดเรียบร้อยก่อนนะครับผมในการทำงาน Accord คันนี้เปลี่ยนเกียร์นะครับผมเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว Accord นะครับงาน overhaul เกียร์ผมต้องบอกอย่างนี้ว่าผมเนี่ยผมทำคนเดียวเลย ประกอบเกียร์เนี่ยก็คือจะต้องนัดคิวผม แล้วก็มาจำผมเลยนะครับผมถึงจะประกอบให้ อันนี้ก็คือเกียร์เก่านะแล้วก็ อันนี้เรากำลังจะตรวจเช็คให้คุณลูกค้านะครับผมเรา overhaul ให้คุณลูกค้าไปและ อ่าคุณลูกค้ากลับมาถ่ายน้ำมันเครื่องเพื่อให้เราดูแลตรวจเช็ครายละเอียดนะครับ เนียนกริบเลยผมบอกเลยร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน เคสนี้นะครับผมเปลี่ยนล้อแม็กเปลี่ยนยางรวมถึงเก็บรายละเอียดใต้ท้องด้วยถาดรองสกายไดแบบนี้ เห็นไหมครับ เนียนๆเลยนะครับ แล้วก็ล้อยางผมพามาดูล้อยาง ผมจะบอกว่าผมอยากแต่งรถมากเนี่ยเนี่ยคือเลนโซ่นะครับ ยางโตโยนะเป็นไงสวยไหมเนียนกริบแน่ แล้วก็คันนี้ เป็นไงนะช่างไหน
เปลี่ยนขั้วแบตเพิ่มพี่
เปลี่ยนขั้วแบตเพิ่มตอนที่ลูกค้าเข้ามามีอาการเป็นไงครับ
ขั้วแบตมันหลวมแล้วก็ปิดโค้ด
อ่าขั้วแบตหลวมแล้วก็ปิดโค้ด อี จี อาร์ นะครับนี่อันนี้ก็คือช่างไนท์นะ ช่างผมก็คือหล่อๆทุกคน บอกเลย มาดูข้างนอก ข้างนอกนะ ข้างนอกก็ ก็คือแน่นผมบอกเลยยกเครื่องกันวันหนึ่งสามสี่ตัววันนี้ยกไปอีกสามสี่ตัวเนี่ย อย่างเงี้ยก็ลงสดๆเลย overhaul เต็มระบบนะครับเนี่ยทะเบียนนี้ หนึ่งสามหกสองผมจัดการให้แล้วก็ Fortuner ที่ผมเก็บรายละเอียดเครื่องไปแล้ว ยกเครื่องขึ้นแล้ว งานเราละเอียดและเร็วมาก เพราะเราทำงานกันเป็นระบบนะครับ เรามีการส่งต่องานกันในรูปแบบแบบ เครื่องจักรเลย ก็คือทำงานกันเป๊ะเลย แล้วก็ คันนี้สีส้มคันนี้ สีส้มคันนี้นะครับผมที่คุณลูกค้า เอารถมานะ ก็คือลูกเบียด ผมจะให้ดูอย่างนี้เนี่ยดูเนี่ยดูลูกเห็นปะ ชัดไหมลูกเบียดแล้วก็ในเรื่องของชิ้นงานเนี่ยผมจะเตรียมตัวประกอบให้คุณลูกค้า อันนี้มาประมาณสักสามวันสี่วันผมทำให้เป็นแบบนี้เลย คือการทำงานของเราจะเป๊ะเลยล้างอะไหล่ก็คือในส่วนของล้างอะไหล่นะครับ มาดูข้างนอกเนี่ย อ่าในส่วนของงานล้างงานยิงทรายเราก็จะเป๊ะ แล้วก็อันนี้ เรียบร้อยแล้วอ่า overhaul เต็มระบบเรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้ผมเอารถมาล้างแล้ว แล้วเดี๋ยวจะ run-in ให้คุณลูกค้านะอันนี้ก็ยังไม่ถึงสิบวันเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วในการทำงานผมผมส่งงาน overhaul เครื่องเนี่ยวันละสองคันทุกวันนะครับ มาดูข้างนอก อันนี้อ่าอันนี้ก็ overhaul เต็มระบบ และรถคุณลุงจากชลบุรีนี่ผมจะให้ดูอย่างนี้ว่า เสื้อฝามาแล้วเดี๋ยวผมจะเริ่มไล่ประกอบวันนี้แหละเดี๋ยวจัดการให้นะครับ คุณลุงจากชลบุรีไม่ต้องกังวลเลย แล้วก็นี่ รถที่ overhaul คันนี้ ถ้าผมจะบอกว่า ข้อเหวี่ยงขาดคันนี้เดี๋ยวโดนอีกเดี๋ยวผมโดนอีกเดี๋ยวหาไล่ให้ผมไปรื้อเครื่องก่อนอีกอันนี้เดี๋ยวผมจัดการให้เพิ่งมาวันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้รอเสื้อฝานะครับผมจบแน่นอน ดูงาน overhaul ไล่ตั้งแต่หน้าบ้านอย่างที่ผมบอก คือเต็ม ฟอนเทียสีดำก็เดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวผมจัดการให้แน่นอนครับเนี่ยพวกนี้คือ จบทุกคันมาหาผมไม่ต้องกังวลเลยครับ เอารถมาทิ้งไว้กับผมได้เลย AO Service ของผมทำงานเป็นระบบครับ AO Service ซื่อสัตย์จริงใจแจ้งตรงจุดครับ ขอบคุณครับ